สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจรได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่และลุงพลดังนี้ครับ ทุกคนทะแนะทนายวิเคราะห์ได้หมดเพราะเป็นคดีสาธารณชนเข้าเรื่องเลยไหมครับโอเคพูดถึงเรื่องคดีน้องชมพู่มีหมายจับหรือไม่ผมว่าไม่มีสงกรานต์ก็ไม่มี หนึ่ง เพราะพยานหลักฐานไม่เพียงพอที่จะยื่นสำนวนต่อศาลเพื่อขอหมายจับได้ สอง อัยการไม่รับเรื่องเพราะสำนวนอ่อน ถ้าขึ้นศาลคนที่โดนหมายจับก็สามารถชนะคดีหรือศาลยกฟ้องได้นะครับ สาม ตำรวจก็ทำเต็มที่แล้วแถมพื้นที่มันเป็นพื้นที่ไกลปืนเที่ยงและก็ในป่ากล้องวงจรปิดก็ไม่มีไม่สามารถจับใครได้ สี่ พยานหลายคนก็มากลับคำตอนจบ มีแค่พี่ Impossible ที่เห็นเหตุการณ์บางช่วงที่ไม่กลับคำพูดคำไหนคำนั้นตำรวจเลยไว้วางใจไม่นำตัวไปเข้าเครื่องจับเท็จและก็สอบปากคำ ห้า หลายคนที่เข้าเครื่องจับเท็จ ในหมู่บ้าน โดนสอบปากคำจากพนักงานสืบสวนก็แสดงว่าตกเป็นผู้ต้องสงสัยของเจ้าหน้าที่เหมือนกัน หก การที่จะขอหมายศาลออกหมายจับไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับถ้าชนะมาไม่ศาลก็เจ้าหน้าที่ที่ดูแลสำนวน ถ้าเกิดเขาชนะมาอาจจะโดนฟ้องกลับได้นะครับเจ้าหน้าที่ต้องทำงานอย่างรอบคอบ เจ็ด คดีนี้ไม่สามารถจับใครได้ชาวบ้านบางคนก็มากลับคำให้การคือพยานเท็จ ไม่แยกแยะเรื่องส่วนตัวกับคดี แปด คดีนี้ อาจจะเงียบหายไปตามกาลเวลาเองครับ เก้า ถ้าเขาจะจับจับนานแล้วนะครับ ไม่มาถึงทุกวันนี้หรอกครับ จับได้นานแล้ว สิบ มันเป็นพื้นที่ป่าจะทำอะไรก็ทำยากเพราะในร่างกายน้องชมพู่นั้นไม่พบปลายนิ้วมือคนทำคนฆ่า ต้องเป็นคนที่มีความรู้เชี่ยวชาญด้านทางนี้โดยเฉพาะ สิบเอ็ด มันผิดที่ ตำรวจในพื้นที่ไม่ไปเอาอะไรล้อมตรงที่น้องชมพู่หายตัวไป ทำงานไม่รอบคอบเพราะปกติทุกอย่างมันต้องเริ่มจากจุดที่น้องไปเล่น ตรงจุดสุดท้าย ปกติตำรวจต้องนำสิ่งของไปล้อมไว้นะครับ เริ่มจากจุดที่ไปเล่นครั้งสุดท้ายก่อน สิบสอง บนเขาที่พบร่างไร้วิญญาณของน้อง ไม่พบรอยนิ้วเท้าใครอยู่บนพื้นดินของศพน้องชมพู่ เหมือนเตรียมการโดยคนที่เชี่ยวชาญในการขจัดล้างและหลีกเลี่ยงหลักฐานอย่างดี สิบสาม ผมสงสัยทำไมข่าวยาบ้า สี่แสน เม็ด ไอซ์ สองกิโล ทำไมข่าวเงียบจับได้ ทางเข้าหมู่บ้านกกอก ไม่มีการสืบพยานต่อ ไปถึงตัวผู้บงการหรือผู้ว่าจ้างอีกที จับได้เพียงคนส่งคนรับสินค้ามา ปกติล็อตใหญ่ระดับประเทศจะต้องนั่งโต๊ะแถลงการ สาวไปถึงต้นตอคนที่จ้างอีกที แต่นี่ปิดข่าว เงียบหายไปเองเลย พื้นที่แถบนี้ก็เป็นทางไปยังชายแดน สปป.ลาว และประเทศเพื่อนบ้าน ผ่านบ้านกกอกเป็นพื้นที่หมู่บ้านที่ไกล จังหวัดและก็อำเภอมากที่สุด สิบสี่ คดีนี้สำหรับผมแล้ว การทำงานของตำรวจ ยากมาก เพราะเป็นพื้นที่ของไซสนะ มันเป็นพื้นที่สีแดง เพราะไปเส้นทางขนส่งยาเสพติด และเคยเป็นพื้นที่ที่มีอิทธิพลของคนที่มีอิทธิพลคนหนึ่งตอนนั้น เขาไปอยู่ต่างประเทศแล้วครับ หลบหนีนานแล้ว ในพื้นที่ป่าหมู่บ้านกกอก จะมีไม้พยุง กกตูม กกอก ชาวบ้านหลายคนร่วมมือกันปลูกตั้งแต่สมัยพ่อแม่มาอีกที สิบห้า ถ้าจับได้ผมว่าจับได้นานแล้ว คงไม่มาถึง เก้า เดือนหรอกครับ เพราะไม่ใช่คนในหมู่บ้านที่ทำไง ทำมาอีกทีอาจจะมีการต่อรองและทำให้ถึงเสียชีวิตก็ได้ เพราะถ้าชาวบ้านในหมู่บ้านที่ผมว่าคงไม่เก่งถึงขั้นลบหลีกเลี่ยงหลักฐานได้เก่ง อย่างกับคนที่ชำนาญแบบนี้หรอกครับ คนที่ทำต้องมีความรู้และชำนาญได้ หลบหลีกเลี่ยงหลักฐานได้แบบนี้ครับ เหมือนล้างหลักฐานทุกอย่างหมดแล้ว มีแต่หลักฐานเบาๆ ถ้ามีใครโดนก็มีสิทธิ์รอด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะหลักฐานมีน้ำหนักเบา แถมพยานยังมากับคำพูดตอนนี้อีก สิบหก ข้อสุดท้ายยาวหน่อย ถามว่าคดีนี้มีคนที่มีสีมีอิทธิพลอยู่เบื้องหลังไหม แน่นอนครับ ยาบ้าที่จับได้ทางเข้าหมู่บ้านอย่างเงียบเลย จับตามหน้าที่ จับได้แค่คนที่มาส่ง และทุกอย่างปิดข่าวเงียบ มันเป็นอิทธิพลของใครบางคน เป็นลูกน้องคนสนิทของไซสนะ ยังอยู่ข้างๆก็คือประเทศเพื่อนบ้าน เป็นทางผ่านขนส่งยาเสพติดไปสปป.ลาว และประเทศเพื่อนบ้าน แปลกไหม มีการจ้างให้ชาวบ้านหลายคนขับไล่ยูทูบเบอร์ ทั้งที่บอกว่าคนที่จ้างเงินอยู่ต่างประเทศ ไม่มีตัวตน มีแค่เสียง โอนเงิน อีกบัญชีที่ไม่เปิดเผยตัวตนมาให้ ชาวบ้านบางส่วนพยายามขับไล่เพราะมันจะถ่ายติดรถทุกคันที่ผ่านไง ขับไล่ชาวบ้าน แต่บอกว่าปกป้องพระที่โดนแฟนคลับไปด่าพระ ไม่เกี่ยวแน่นอนเพราะไม่ใช่ชาวบ้าน พาม ไม่ต้องสงสัยคดีนี้จะจบยังไงผมว่าจบด้วยการจับคนร้ายไม่ได้ ไม่มีใครที่เก่งกว่าตำรวจ แต่คดีนี้ทำให้ตำรวจสับสนได้เลยครับ เพราะหลักฐานทุกอย่างบอกตรงๆเหมือนจงใจทำทำลายหมดแล้ว ตอนนี้ไม่มีหลักฐานหนัก ตำรวจพยายามที่จะขอหมายศาลหลายครั้งนะครับ เพราะอยากให้คดีจบ แต่ทางอัยการที่พิจารณาสำนวนและเซ็นไม่เล่นด้วยกับตำรวจเพราะน้ำหนักของสำนวนคดีมันเบาครับ ไม่สามารถที่จะยื่นส่งผู้พิพากษาจังหวัดมุกดาหารได้ คนที่คอยอ่านสำนวนและพิจารณาก็อยู่ที่อัยการมุกดาหาร ภายในปีนี้ก็ไม่สามารถจับได้ ผมนอนยันครับ สำนวนคดีหลักฐานมีน้ำหนักเบา แถมพยานที่เป็นชาวบ้านตั้งแต่เกิดเรื่องก็ไม่กล้าพูดผ่านมาหลายเดือน เหมือนชาวบ้านกลัว สิ่งที่มองไม่เห็นเลยกลับคำพูดมาตอนที่จะเข้าเดือนที่เจ็ด มาพูดตอนนี้ก็เหมือนให้การเท็จ พนักงานสืบสวนสอบปากคำตั้งแต่เริ่มต้นคดีแล้วทีหนึ่ง เขาเลยต้องเชิญไปสอบปากคำอีกครั้ง และก็เข้าเครื่องจับเท็จ ไม่เหมือนพี่ดอน ตำรวจไว้ใจคำพูด คำไหนคำนั้นไม่กลับคำให้การ เลยไม่โดนเข้าเครื่องจับเท็จ แบบพยานหรือผู้เห็นเหตุการณ์ แบบคนอื่นที่โดน ฝากไปติดตามทนายสมเกียรติโรจนวรกมล ฝากติดตามจักรีแบ่งปัน น้ำใจคนไทย ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบุญ ซึ่งได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook มีความเกี่ยวข้องกับลุงพลดังนี้ครับ สุวัฒน์สั่งซักผ้า เปื้อนฝุ่นขาวแล้ว ท่านสุวัฒน์รู้ตัวว่าเพื่อนนายอัจฉริยะแกล้งฟ้องลุง เพราะอัจฉริยะพูดจะจัดอีกดอกสองดอกให้ลุงเสมอ จะฟ้องย่าอาชิกับนางรำฐานฟอกเงิน ย่าอาชิเก็บเห็ดหน่อไม้ขาย รำได้ หนึ่งถึงสองร้อย ไม่รู้หนังสือจะฟอกเงินเป็นหรือ ท่านสุวัฒน์เห็นอัจฉริยะทำแบบนี้กรมตำรวจจะเสียหาย จึงต้องยุติคดีต่างๆโดยเร็ว ให้ผบก.ลงพื้นที่ลานพญานาค ใช้โดรนบินวัดเขต ทำกินว่ารุกป่าหรือไม่ ขอบคุณท่านสุวัฒน์ที่สางคดีตรงจุด เพราะผมเคยโพสต์เสมอว่าที่ทำกินป่าเสื่อมโทรมทางรัฐ จัดให้ชาวบ้านไม่ใช่รุกเขตป่าสงวน อีกไม่กี่วันทราบว่ารุกป่าตัดกิ่งไม้หรือไม่ เท่ากับยิงนัดเดียว จบทุกคดีที่นายอัจฉริยะฟ้องลุงพล ดังนั้นยูทูบเบอร์ช่วยลุงตัดไม้ ไม่ต้องกลัวใหญ่ไป โดรนมาช่วยทุกคนแล้ว ทุกคดีเล็กๆ เหมือนแกล้งโยนใส่ลุงหาความผิดไม่ได้ ท่านผบตรสุวัฒน์คมทุกคดีที่ลุงถูกกระทำ รวมทั้งรองนายก นายกจะไม่กลั่นแกล้งคนอีสานที่ไม่ผิดให้ผิดเด็ดขาด จำไว้ไม่มีใครใหญ่เกินสามท่านนี้หรอก สมมุติถ้ามีสอบสวนบ้าง ตำรวจส่วนกลางจะบินมาสอบที่กกตูม ท่าน YouTube ไม่ใช่ตัวการแค่ช่วยลุงจึงไม่ต้องใช้เงินประกันตัว และที่ดินทำกินของลุงไม่ใช่ตัดไม้ในป่าหวงห้าม ทุกท่านที่กกอกทำใจให้สบายได้ เพราะท่านสุวัฒน์กับนายกประยุทธ์ไม่แกล้งคนบริสุทธิ์ให้มีความผิด อย่าเขียนเสือให้วัวกลัวเลย อ่านเกมต้องอ่านสูงไปที่ผบตร นายก อัยการ ศาล ไม่ใช่อ่านคนร้อง สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ ซึ่งภายหลังนะครับ ที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีแฟนคลับของลุงพลนะครับ และแฟนคลับของคุณวีระหลงสมบุญเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก มีดังนี้ครับ คนแรกบอกว่า เจ้านิกกี้ขัดขวางการทำงานค่ะ พยายามจู่โจมโดรน และพยายามลักพาโดรนไปเป็นของตัวเอง ดีที่แม่ผู้ใหญ่รู้ทันความคิดของนิกกี้ จึงล่อให้นิกกี้ไปลงบ่อและนั่งเฝ้า จบข่าวบ้านกกอก นักข่าววงนอกรายงาน เอ็นดูนิกกี้ และแม่ผู้ใหญ่เหลือเกิน ถัดมานะครับบอกว่า เมื่อไหร่คนพวกนี้จะหยุดทำร้ายคนอื่น สักทีนะ จิตใจมันช่างเลวเหลือเกิน ขาดความเมตตากรุณา มีแต่ความเห็นแก่ตัว สักแต่ว่าเป็นคนจิตใจร้ายยิ่งกว่าสัตว์ ถัดมานะครับบอกว่าถ้าเป็นจริงตามนั้น อ่านแล้วสบายใจ ขอให้ทุกอย่างผลออกมาผ่านพ้นไปด้วยดี มารเยอะเกิน ฟ้องจังฟ้องได้ทุกเรื่อง จบได้แล้วชาวบ้านเขาจะได้ทำมาหากินอย่างสงบสุขเสียที